เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาอัปเดตข่าวกันเลยดีกว่านะคะเราเริ่มต้นข่าวแรกกับการที่ลูกสาวคนสวยอย่างสาวเอ็มบุษราคำนะคะก็เรียกได้ว่าไป ทัวร์ home เขาเรียกอะไรอ่ะไปทำ
อืม
home tour ค่ะขออภัย home tour ที่บ้านคุณพ่ออย่างคุณหม่ำจ๊กมกนะคะคือต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคุณหม่ำไม่ค่อยให้ใครแบบว่าเข้าไปทำรายการอะไรแบบนี้เลยนะแต่ว่าอันนี้เป็นลูกสาวไงนะคะเราก็เลยแบบเพิ่งทราบเหมือนกันว่าโอ้โห
โอ้
เหมือนเป็นแบบคฤหาสน์หรูหรามากนะคะกว่าเก้าหลักก็คือมูลค่ากว่าร้อยล้านเลยนะ
โอ้โห
นะคะบางคนแบบไม่ทราบนะว่าบ้านคุณหม่ำเป็นยังไงอะไรยังไงเพราะว่าเราจะเห็นวิถีชีวิตของเขาคือแบบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบคนบ้านๆคนอีสานก็คือแบบเขาก็อยู่ง่ายกินง่ายนะ
ไม่คือบ้านบ้านบ้านหลังปัจจุบันที่เขาอยู่เนี่ยก็หลังใหญ่แล้วนะที่มีสระว่ายน้ำอันนี้อีกหลังหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โอ
ต้องบอ้กว่าเราจะไปเปิดคฤหาสน์นะคะซึ่งเป็นรายการของคุณเอ็มบุษราคำทางช่อง YouTube นะคะที่มีชื่อว่าเอ็มบุษราคำ อี พี ยี่สิบหกนะคะสำหรับรายการที่มีชื่อว่าเอียงแวเออนะคะคุณหม่ำจ๊กมกเนี่ยเปิดเผยด้วยนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือเฉพาะตัวบ้านเนี่ยประมาณสามไร่
อืม โอ้
หนึ่งพันสองร้อย ตารางวา
โอ้
ใช่ค่ะในส่วนของสวนเนี่ยก็แค่ต้นไม้บางต้นเขาบอกว่าโอ้โหก็จ่ายไปหลายแสนนะเพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบสวนนั่นแหละแถมก็ยังจัดสวนอยู่หลายรอบเลยกว่าจะได้ตรงตามแบบที่ต้องการนะคะแล้วก็ยังมีทั้งน้ำพุน้ำตกและก็สระว่ายน้ำราคาประมาณเจ็ดหลักค่ะคุณส่วนบ้านที่แบ่งออกเป็นโซนๆเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีห้องรับรองแขกเนี่ยเวลามาปาร์ตี้กันเดี๋ยวนี้ก็กลายมาเป็นห้องของลูกชายอย่างคุณมิกไงหนุ่มมิกก็อยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วย
อืม อืม ครับ
นะคะเมื่อเข้ามาในบ้านนะคะในตัวของบ้านคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ต้องพบกับความอลังการโอ่อ่าเพราะว่ามีการใช้อักษรภาษาอังกฤษตัว M นะคะก็จะเป็นเป็นชื่อคุณหม่ำ
อืม อืม
มิก M อะไรอย่างนี้นะคะเออนะคะพอมาเป็นลวดลายประดับอยู่ภายในบ้านอาทิพวกลายบนผนังลายกระจกภาพวาดตรงกำแพงนะคะซึ่งคุณหม่ำก็เปิดเผยว่าโอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำบ้านไปทั้งหมดเท่าไหร่แต่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าหลักเขาบอกงี้เก้าหลักเท่าไหร่ล่ะแม่ก็ไม่แบบหลักร้อยล้านปะ
อืม โอ้ ก็ร้อยล้านเนาะก็ระดับพี่หม่ำจ๊กมกก็
อืม ก็
ถือว่าสมสมน้ำสมเนื้อนะ
ใช่ไง นี่ไงเดินเข้าไปในบ้านก็จะเห็นแบบนี้นะคะผู้ชมค่ะก็เป็นเขาจะเก็บสะสมพวกแบบว่าขวดเครื่องดื่มอะไรต่างๆเวลามีแขกมามีอะไรอย่างนี้ไง
เออ
อันนี้ก็เป็นรูปโอ้โหถ่ายสมัยตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มเลยนะตั้งแต่คุณเอ็มยังเป็นเด็กเลยนะคะนะคะก็เป็นโซนต่างๆนะคะแล้วก็บ้านเขาก็จะมีครัวที่เป็นแบบครัวฝรั่งที่ทำไว้ในบ้านแต่เขาบอกว่าครัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าเขาก็จะแบบไปทำเป็นครัวอีสาน
เออ อืม ครับ
ก็จะเห็นอาจจะมีครกอยู่ในครัวนี้ด้วยอะไรเงี้ยครัวฝรั่งไงเพราะว่าเขาชอบทำแบบอาหารอีสานนะคะเขาก็แบบอยู่กันแบบง่ายๆนะคะแล้วก็ยังมีโต๊ะไม้สักเนี่ยที่เขาบอกว่าห่วงมากอันนี้สุดห่วงเลยแล้วก็ไม่ไม่ได้มาค่อยมานั่งเท่าไหร่เพราะว่าก็
อืมอือๆๆๆๆ เออไม่กล้านั่ง
หลักแสนไง
ใช่ บางคนเนี่ยบ้านคนรวยๆ
นะคะ
บางคนเนี่ยเขามีเฟอร์นิเจอร์บางทีเขาเขาซื้อไว้แต่เขาไม่นั่งนะ
จริง ตกแต่งเฉยๆไม่ได้ใช้งานก็จริงนะคะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นของชอบนะคะก็ใครที่บอกว่าโหอยากรู้จังเลยอ่ะเข้าไปดูเลยนะคะช่อง
เออ เออ อืม
YouTube ของคุณเอ็มบุษราคำ อี พี ยี่สิบหกนะคะกับรายการที่ชื่อว่าอีหยังแหวะ
อืม
อีหยังแหวะอีหยังแหวะ
แล้วรวมเนื้อที่แล้วเนี่ยคฤหาสน์นี้ก็ประมาณสิบสองไร่
จริง
รวมทั้งหมดแล้วอะโอ้หลังใหญ่มาก
ถูกต้อง มันรวมไปหมดเลยนะเพราะมันมีส่วนส่วนรั้วบ้านเนี่ยยังมีที่ดินอีกที่หนึ่งด้วยก็คือพื้นที่รวมๆกันทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ประมาณสิบสองไร่สามงานเลยค่ะ
ครับ อืม
นะคะอ่ะก็เรียกได้ว่าอลังการสมกับเป็นคุณหม่ำนั่นแหละนะคะแต่ก็ชีวิตไลฟ์สไตล์ของเขาก็ยังแบบบ้านๆคนอีสานน่ารักน่ารักเหมือนเดิม
นะครับอ่ะ
อืม